ผมแอบเข้าไปในโรงภาพยนตร์เก่าที่ปิดกิจการไปนานมากแล้ว ตอนไฟบนจอมันเปิดขึ้นเองได้ ผมได้ยินเสียงคนปรบมือเกรียวกราว ทั้งที่ในนั้นมีผมแค่คนเดียวครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณนัทครับ เป็นช่างภาพอิสระที่ชอบหาสถานที่ร้างไปถ่ายภาพ มีเพื่อนของคุณนัทได้บอกมาว่า มีโรงหนังเก่านั้นน่ะอยู่ในตัวเมือง แต่ปิดกิจการไปมากกว่า ยี่สิบ ปีครับ คุณนัทเลยตั้งใจที่ว่าไปดีกว่าเพื่อเก็บบรรยากาศนั่นเองครับ หลังจากที่มาถึงอาคารค่อนข้างที่จะสูงใหญ่ ป้ายชื่อโรงหนังซีดจางมากๆ ตัวหนังสือบางส่วนหายไปแล้ว ประตูเหล็กด้านหน้าขึ้นสนิมครับ แต่พอที่จะแง้มสอดตัวเข้าไปได้ ด้านในนั้นมืดสนิทครับ มีกลิ่นอับของเก้าอี้กับผ้าเก่าๆ และฝุ่นฟุ้งอยู่ในอากาศ คุณนัทได้สอดส่องไฟฉายไปตามแถวเก้าอี้นับร้อย ทุกตัวถูกปกคลุมด้วยฝุ่นและใยแมงมุมไปทั้งหมดครับ เป็นการยืนยันได้ว่า โรงหนังแห่งนี้ปิดมานานมากๆแล้วครับ แล้วในขณะที่ตั้งขาตั้งกล้องอยู่นั้น จอภาพขนาดใหญ่อยู่ดีๆครับ มันดันสว่างขึ้นมาเองได้ บนหน้าจอนั้นเป็นภาพฉายขาวดำครับ ผู้คนแต่งชุดโบราณมากๆ คล้ายกับคนกำลังนั่งดูหนังอยู่ และทันใดนั้นเอง มีเสียงปรบมือครับรอบทิศทาง รอบๆตัวนะครับ แต่ไม่ใช่เสียงจากลำโพงด้วย มันดังชัดเจนเหมือนกับมีคนนั่งอยู่เต็มโรง ทั้งทั้งที่เก้าอี้มันว่างเปล่าครับ คุณนัทเลยรีบเก็บกล้องและออกมาดีกว่า แต่ระหว่างที่เก็บอยู่นั้นดันได้ยินเสียงคนหัวเราะครับ คิกคักคิกคัก ดังออกมาจากด้านหลัง เมื่อคุณนัทหันไปครับ เก้าอี้หลายตัวก็ค่อยๆยุบลงครับ คล้ายๆกับมีคนนั่ง หากเพื่อนๆเคยไปที่โรงหนังน่าจะเข้าใจครับว่าเบาะมันจะปรับอยู่ที่ เก้าสิบ องศา หากเราไปนั่งเก้าอี้มันก็จะยุบลงโดยทันที และในความมืดนั้นคุณนัทก็เห็นเงาจำนวนมากเลยครับ นั่งเรียงรายเต็มโรงหนัง เห็นแบบนั้นเลยรีบวิ่งออกมาก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยของตนเอง หลังจากที่ออกมาได้แล้วครับ เลยไปถามกับร้านค้าที่อยู่ในบริเวณแถวนั้นว่าโรงหนังแห่งนี้มันเคยเกิดอะไรขึ้นครับ เจ้าของร้านก็ได้บอกว่าโรงหนังเนี่ยมันเกิดเหตุไฟไหม้ ตอนนั้นรอบฉายเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีกว่าๆ มันนานมากๆแล้ว มีคนดูหลายสิบคนครับ ติดอยู่ด้านในนั้น และเสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้ไปพร้อมๆกัน เพราะหนีออกมาไม่ทันครับ ตั้งแต่นั้นมาเวลากลางคืนจะมีคนเห็นแสงที่อยู่บนหน้าจอเนี่ย มันฉายเองได้พร้อมกับเสียงปรบมือ แบบที่คุณนัทได้เจอนั่นเองครับ แต่คุณนัทก็ตัดสินใจอีกครั้งเพราะอยากที่จะพิสูจน์จริงๆว่าเมื่อกี้ที่ไปเจอ มันคือเรื่องจริงหรือไม่ เนื่องจากหลังจากที่เจอนั้นยังไม่ได้ถ่ายอะไรทั้งสิ้นครับแค่หนีออกมาก่อน ในรอบนี้ครับเปิดไฟฉายเข้าไปครับโรงหนังมันสว่างจ้าเหมือนรอบที่แล้วจริงๆ ผู้ชมแต่งชุดเก่านั่งเต็มทุกที่นั่งเลยครับพวกเขากำลังปรบมือแต่ว่าไม่ได้มองที่จอนะครับ หันมามองที่ตัวคุณนัทและมีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าที่นั่งของเธออยู่ตรงนี้นะมานั่งด้วยกันไหมคุณนัทได้ยินแบบนั้นจากตอนแรกที่ตัวเองคิดว่าจะเข้ามาถ่ายรูปหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างครับ คุณนัทก็ไม่กล้าแล้วและรีบวิ่งหนีออกมาโดยทันทีเพราะกลัวว่าตรงนั้นจะเป็นที่นั่งของตนเองจริงๆนั่นเองครับ ดังนั้นคุณนัทเลยฝากมาบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าหากบางสิ่งที่เป็นเรื่องเล่าหรือข่าวลือเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่านั่น คือเรื่องจริงหรือไม่ แต่หากมันเป็นเรื่องจริงล่ะ ไม่แน่คุณอาจจะไม่ได้ มานั่งฟังอยู่ตรงนี้ก็ได้นั่นเองครับ